ก็สวัสดีครับกลับมากับ Stardew Valley วันที่ สิบเจ็ด ต่อนะครับนี่ต่อจากเมื่อกี้ วันนี้ฝนตกนะครับผม พยากรณ์อากาศพรุ่งนี้พรุ่งนี้แดดออกนะครับพรุ่งนี้ต้องรดน้ำแล้วก็ ดวง ดวงดวงซวยนะครับ แล้วก็ สอนทำไอ้ stir fry นะครับ ผัดผัก หมาหลับอยู่นะครับ เดี๋ยวรอมันตื่นค่อยมาลูบหัว วันนี้ไม่ต้องรดน้ำนะครับ ถ้าฝนตกนะครับ จะสบายไม่ต้องรดน้ำ เดี๋ยวไปตกปลากันนะครับผม นี่อะไรอ๋อยัง นั้นเดี๋ยวค่อยทำเนาะ เอาของมาเก็บ เอา ผมลืมไปเลยว่าวันนี้มีแซลมอนเบอร์รี่ด้วย เก็บแซลมอนเบอร์รี่แล้วก็ตกปลา ก็ เอาเคียวไปด้วยเผื่อ เดี๋ยวไปลูบหัวแม่ก่อน เดี๋ยวไปทำนั่นทำนี่เดี๋ยวกลับมาอีกทีค่ำแล้วมันก็นอนละ แหมสักสองทุ่มมันก็นอนนะครับ แล้วก็ไม่ตื่นด้วยนะ เดินรอ รู้ไหมว่าใครรอ ฮัลโหล จะเอาเคียวมาแล่เนื้อหมา ตื่นแล้ว ไป เดี๋ยวไปเก็บแซลมอนเบอร์รี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปหาตกปลา ถ้าตกที่แม่น้ำจะได้เป็นปลา catfish นะครับ ไอ้น่าจะปลาดุกเนาะ ไม่รู้ ไม่รู้ว่ามันคือปลาอะไร มันชื่อ catfish ปลาเมียว มาเก็บอันนี้ก่อน แซลมอนก่อน เมื่อวานไม่ได้มาเก็บ เออ ผมยังไม่ได้ตกปลาทะเลสาบเลย อันนี้ก็ทะเลสาบนะครับ เดี๋ยวลองตกที่ทะเลสาบดูก่อน หานั่นก่อน หาแซลมอนก่อน แซลมอนเบอร์รี่ เออผมลืมเอาเหยื่อไป ปูเมื่อกี้ ไอ้ถังปูอะ ลืมไปเลย ช่างมันเดี๋ยวค่อยไปครับ เนี่ยต้องมีใน ต้องไปลงเหมืองบ่อยๆนะครับเพราะว่า เอาเนื้อแมลงมาทำเหยื่อ ผมยังไม่ได้ไปดูเลยครับว่าวิลลี่เขาขายเหยื่อไหม แต่ถึงขายก็น่าจะแพงนะครับ จาก จากลูกธานอสนะครับผู้ชายสีม่วงหัวเขียว ตอนนี้กลายมาเป็นลูฟี่นะครับ ลูกธานอสผสมลูฟี่ สีม่วง วิ ต้นไม้บัง เดี๋ยวเก็บแซลมอนเบอรี่เสร็จเดี๋ยวลองตกไอ้ตรงแม่น้ำนี้ก่อนนะครับ เพื่อได้ปลาเมียว เอาปลาเมียวมาเพิ่มแล้วก็ไปตกในบึงในบึง ทะเลสาบ มีอีกต้นหนึ่ง ที่มาเดินเก็บนี้มันเพิ่ม ทักษะความชำนาญในด้านการเก็บของป่าด้วยนะครับ ความชำนาญด้านเกี่ยวกับป่า เก็บของป่าตัดต้นไม้ ใช่หมดเลย เนี่ยไอ้ป่าของผมสี่เลเวลสี่อยู่นะครับ combat level หนึ่ง mining level หนึ่งอยู่นะครับไม่ค่อยได้ลงเหมือง ตกปลาปลาไปเลเวลหกละ ผมว่าน่าจะหมดแล้วครับผมแซลมอนแบบนี้ เดี๋ยวลองไปตกไอ้นั้นก่อนครับ อยากได้ปลาเมียว ปลาเมียวตกแถวนี้แล้วกัน แล้วก็มารอนะครับผมตกปลากลางสายฝน ได้ปลา ปลาอะไรเนี่ยปลาชุบปลาชับ ชับ ไม่รู้ว่าคือปลาอะไรนะครับในประเทศไทย ปลาชับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลาอะไรวะยึกยักยัก เฮ้ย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  เฮ้ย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 จะหลุดจะหลุด เฮ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้น โหดิ้นขนาดนี้ ต้องต้องไวนะครับ ดิ้นแบบดิ้นแบบไม่เกรงใจใครได้แล้วได้แล้ว ปลาเมียวนะครับผม ได้อะไรเนี่ย เหยื่อชั้นดี ฟอสซิลเปลือกหอย อ๋อนี่ไงไอ้สมุดที่ผมอ่าน เมื่อวานอ่านของวันที่สิบหกที่มันบอกว่าจะได้โร มีโอกาสได้ไข่ปลาเนี่ยครับเจอไข่ปลา ปกติไม่เจออย่างนี้ครับไข่ปลา ต้องไปเลี้ยงปลา ในบ่อ แล้วปลาถึงจะให้ไข่ปลา แต่นี้ตกได้เฉย หนังสือเล่มเล่มเล่มของคลิปที่แล้วนะครับ ทำให้เรามีโอกาสตกได้ไข่ปลา ปลาชับ เดี๋ยวหลังใบสามจะเปลี่ยนไปตกที่บึงนะครับ ในวุ้นอันนี้เป็นวุ้น วุ้นที่เพิ่มพลังงานนะครับผมก็ยังไม่กิน เดี๋ยวตกบึงที่บึงเสร็จปุ๊บก็กลับไปไปเปลี่ยนไอ้หม้อปูนะครับเดี๋ยวผมจะลืม เออผมยังไม่ได้ไม่ได้ไปดูในเมืองเลยว่าไอ้เขามี ประกาศอะไรไหมไปดูก่อน บางทีมี quest มีภารกิจอะไรนะครับบางภารกิจก็ง่ายเกินเงี้ย คือเราถ้าเราทำภารกิจผ่านน่ะนอกจากได้ของรางวัลแล้วเรายังได้ความชื่นชอบเพิ่มนะครับ บ้านลีอายังเข้าไม่ได้นะครับผม ยังแบบยังไม่สนิท ไอ้บ้านบ้านของเนี่ยเอมิลี่กับเฮลี่เหมือนเหมือนพ่อแม่เขาน่าจะเสียหมดแล้วมั้ง อยู่กันสองพี่น้อง เพราะวันนี้ไม่มีอะไรนะครับพรุ่งนี้วันเกิดป้าเพม เดี๋ยวไปใส่เหยื่อปูก่อนแล้วก็ค่อยลงไปตก แม่น้ำกับบึงใหม่อีกที ถ้าฝนตกแล้วไปตกที่อะไรนะที่ทะเลจะได้ปลาไหล แต่ถ้ามาตกที่ แม่น้ำจะได้ปลาเมว กับปลาชับ ถ้าตกที่บึงอ่ะยังไม่รู้เลยว่าได้ปลาอะไรเป็นพิเศษ เอาไอ้พวกนี้ไปเก็บก่อน จึกจึก เอาเก็บมันนี่ก่อนแล้วกัน จริงๆผมต้องเอาอันนี้ไปนะครับไปเพิ่มทักษะการตกปลาจะได้ตกไวๆ แล้วก็เอาขยะมาเก็บ เหยื่ออะไรไม่รู้มาเก็บไปก่อนเอานี้ไปถือ อันนี้ไปเก็บต้นหอม เอาเหยื่อไปใส่นะครับ เหยื่อเหลือยี่สิบเจ็ดอันได้สามวันเก้าสามยี่สิบเจ็ด อุ้ยวันนี้ได้กั้งตั้งสามตัว แต่ขยะก็เยอะอยู่ เหมือนถ้าไปวางในไอ้ที่ทะเลจะได้เป็นอะไรนะ กุ้ง หรืออะไรสักอย่างนี่แหละเออแต่ว่า ทะเลมันไกลครับ เราต้องไปเก็บทุกวัน เออไม่เก็บละเดี๋ยว ตกปลาก่อน ตกบึง ตอนนี้ห้าโมงยี่สิบแล้วครับ เนี่ยบึงครับผม กินเจลลี่ จื้อคราวนี้จัดเต็มครับ ปลาแม่น้ำกับปลาบึงก็คนละแบบกันเอาโผล่มาไม่ได้ปลา ได้ สาหร่ายเขียว Green Energy ได้อีกแล้ว ได้โค้กนะครับโจจาโคล่าเซมชอบนะครับโค้กเดี๋ยวเอาไปให้เซม กินแล้วเพิ่มนี้ด้วยเพิ่ม speed ความเร็วการเดิน ยี่สิบเอ็ดวิ ได้ smallmouth bass กระพงปากเล็ก ถ้าไม่ได้อะไรเป็นพิเศษสักพักเดี๋ยวผมจะไปตกปลาเมียวต่อ ได้ smallmouth bass อีกแล้ว อ๋อได้ smallmouth bass อีกแล้ว นู่นครับเนี่ยปลาชับเฟรนซี่ ฝูงปลาชับที่ภูเขานู่นนะครับ ผมไม่ไปนะครับมันไกล กว่าจะเดินไปถึงปลาหายหมดละ แล้วก็เลี้ยวไปเอาสมบัติก่อนแล้วก็มากับปลาใหม่ สมบัติได้ไข่ปลานะครับแล้วก็ได้จีโอดเพราะว่าปลานี่จะมีแต่ปลาเนี่ยแล้วมั้ง อีกทีนึง เดี๋ยวสามทุ่มลงไปตกปลาเมียว อืมมันแต่ไอ้ smallmouth bass เดี๋ยวลงไปตกปลาเมียวนะครับ เอ๊ะ เกือบกดไม่ทันนะครับ บางทีเราเผลอๆนะ ลึกๆๆๆแล้วเรากดไม่ทัน ได้ปลาชาร์จครับผม เหมือนมีในบันเดิลนะ ไอ้ที่สะสมของในศาลาประชาคม เดี๋ยวเอาไปใส่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลาเมียวมาแล้ว ยึกยึกยักยัก ยึกยึกยักยัก มันเป็นยึกยึกยักยัก เอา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  จะหลุดแล้ว อย่ายึก อย่ายึกเยอะ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปแล้ว นี้ขนาด skill ตกปลาเลเวลหกนะครับ ยังเอาน้อง เลเวลเจ็ดแล้ว ยังเอาน้องไม่ค่อยอยู่ Catfish มาต่อ เหมือนจะดิ้นแต่ไม่ดิ้นเลยครับตัวนี้ปลาบลีม ปั๊บ ห้องช่องเก็บของเต็มนะครับ เมื่อกี้ก่อนออกจากไอ้ ก่อนออกจากฟาร์มมาลืมเอาของเข้าไปเก็บ ปลาบีมอีกทีหนึ่งเนี่ยเหลือของช่องเดียวนะครับ ก็ ตกไปก่อน เดี๋ยวค่อยเอาขยะทิ้งนะครับผม เนี่ยปลาเมียวมาแล้ว มันมันมาเฉพาะวันที่ฝนตกนะครับ ถ้าฝนไม่ตกมันไม่มา แล้วเป็นฤดูเฉพาะฤดูนี้ด้วยมั้ง จำไม่ได้ ต้องไปดูในวิกิ อีทออดอีทออดอ่ะ เฮ้ย นี่ปลาเมียวชัวร์เนี่ย เฮ้ย ดิ้นขนาดนี้ เกือบหลุด ได้ปลาเมียวมาอีกตัวแล้วครับ บัฟใกล้จะหมดแล้วครับผม บวกหนึ่ง fishing เดี๋ยวหมดก็จะ skill ตกปลาก็เหลือเลเวลหกนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาปลาจับปลาแมวอยู่หรือเปล่า ขนาดเลเวลเจ็ดยังจับไม่ค่อยอยู่ ปลาแชทนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวเดินกลับ บัฟหมด บัฟหมดพอดีครับผม ปลาบรีมครับผม ก็เผื่อเวลาเดินกลับนะครับ เที่ยงคืนครึ่งเนี่ยแม่น้ำที่ฟาร์มเราก็มีนะครับ แต่ว่าเหมือนเหมือนกับว่าตกแล้วมันได้แต่ขยะครับ เอ๊ะ เอาไปเก็บ เดี๋ยวเอาอะไรไปใส่ bundle เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีครับ โห ช่องเก็บของนะเต็มแล้วครับ มีอะไรเกินสิบตัวไหม ถ้าเกินเดี๋ยวผมจะเอาไปขาย แปด ห้า นี่ไง เฮอร์ลิงเกินสิบตัวละ เอาไปขายสามตัว นี่มีเก้า อืม มีเฮอร์ลิงเกินอย่างเดียว อย่างอื่นยังไม่เกินนะครับ ขายเอาตังค์ จึ๊ก แล้วก็เดี๋ยวเก็บไอ้พวกนี้ เนี่ย เดี๋ยวเอาตังค์ไปเปิดจีโอดเนี่ย อันหนึ่งยี่สิบห้าครับ ก็คูณยี่สิบห้าเข้าไป ทั้งหมดเท่าไหร่ยี่สิบสามอัน คูณยี่สิบห้า เป็นเท่าไหร่ไม่รู้ แต่นี่ไปปลูกอีกสี่ต้น ทันไหม เอาจอบไปมา ไปปลูกอีกสี่ต้น เอ้า มีไหน หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ ทัน มีที่ว่างพอดีนะครับผม ที่ว่างของพอส โอเค ที่หนึ่งครึ่งนะครับ เรียบร้อยครับผม เข้านอน หมาก็เนี่ยดับตั้งแต่สองทุ่มนะครับ ก็ตัดจบวันที่สิบเจ็ดเท่านี้นะครับ ปลาเฮอร์ลิง ตัวหนึ่งสี่สิบห้า จี นะครับ นี่ขนาดดาวเหลืองนะครับผม สามตัวได้ร้อยสามสิบห้าเหรียญ แป๊บ ก็ตัดจบวันที่สิบเจ็ดนะครับผม เดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาเล่นวันที่สิบแปดนะครับผม